สวัสดีครับ ผม username บ้านอลูมิเนียมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า pramool69 ผมเพิ่งประมูล เตาไปนะครับผมนี่ครับ เตาแผ่นความร้อน Imarflex นี่ชื่อรายชื่อผมครับผมที่ผมประมูลได้ ขอแสดงความยินดีกับคุณ บ้านอลูมิเนียม ผู้ชนะการประมูลนะครับ ทีนี้มาดูสินค้าที่ผมได้รับส่งมาแล้ว นี่ ของจริงครับที่ผมได้รับเมื่อเช้า คือชื่อครับ จากเว็บ pramool69 ส่งสินค้ามาถึงแล้วนะครับ ได้รับแล้วต้องขอบคุณมากนะครับ ผมคงไม่ได้เปิดข้างในนะครับ เพราะมีคนจะขอซื้อต่อ เพื่อไว้ทำทุนบิดนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับของแท้ อยากเรียนเชิญเพื่อนๆเข้ามาบิดกันนะครับ สนุกกันที่ pramool69 นะครับ ขอบคุณครับ